เจ้าหน้าที่พบการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสมิงจังหวัดตราดซึ่งเป็นแหล่งที่อาศัยของช้างป่าเพื่อลักลอบทำการเกษตรครับ เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าไม้และฝ่ายปกครองกว่า 50 นายสนธิกำลังเดินเท้านานกว่า 4 ชั่วโมงเข้าตรวจสอบผืนป่าป่าเขาคลองปุก บริเวณตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับซึ่งเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสมิงหลังได้รับแจ้งว่ามีการแผ้วถางป่าเป็นบริเวณกว้าง จากการตรวจสอบพบต้นยางพาราอายุราว 1-2 ปีปลูกผสมกับต้นมังคุดเนื้อที่ 25 ไร่และยังพบตะปูเหล็กขนาด 5-6 นิ้วตอกใส่แผ่นไม้และเอาใบไม้ปิดทับไว้เต็มทั่วบริเวณที่บุกรุกนะครับเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นกับดักช้างป่า สำหรับพื้นที่บริเวณนี้เป็นป่าอุดมสมบูรณ์และเป็นที่อยู่อาศัยของช้างป่าโดยระหว่างการเข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่ยังพบร่องรอยการหากินของช้างป่าตลอดเส้นทาง เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่จะทวงคืนผืนป่าทั้งหมดที่มีการบุกรุกเพื่อฟื้นฟูกลับสู่สภาพเดิมพร้อมรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องและภาพถ่ายบริเวณดังกล่าวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองบอนอำเภอบ่อไร่เพื่อสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ